สวัสดีค่ะ พบกับปูเป้อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทานมื้อเที่ยงด้วยกันค่ะ เป็นยำขนมจีนปลาทูนะคะ วันนี้เมนูปลาทูอีกแล้วนะคะ ค่ะก็จะมีปลาทูนะคะ ถั่วฝักยาว พริกสด หมูยอ ผักชีนะคะ แตงกวาแก้มนะคะ เอาไว้แก้ม แล้วก็ผักกระถินที่เมื่อกี้เราไปเด็ดข้างบ้านนะคะ บ้านใครไม่รู้ไม่ใช่บ้านเรานะคะ โอเคค่ะ มาแกะน้ำยำกันเลยค่ะ อือหือ จานใหญ่มากนะคะ ไม่ใช่จานละ <laughs> เป็นถาดเลยนะคะ กินหนึ่งจานค่ะ จานเบาๆค่ะ หนึ่งจานเบาๆ แกะน้ำยำกันเลยนะคะ อือหือ แม่ค้ามัดแน่นมาก ตัวเอง <laughs> หมายถึงตัวเองนะคะ แม่ค้าขายยำมัดแน่นมาก ไหนเรามาดมน้ำยำปลาร้ากันก่อน อือหือ หอมปลาร้า อยากเอาปลาร้ามาอาบเลย ราดลงไปเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาคลุกเคล้ากันนะคะ อือหือกลิ่นหอมมาก โอ้ยหิวเลย แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เที่ยงนี้เพื่อนๆทานอะไรกันคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อยากรู้เหมือนกันเพื่อนๆทานอะไร เดี๋ยวจะได้ลองเมนูบ้าง นี่นะคะ ขายยำขนมจีนปลาทูให้ลูกค้า จัดให้ลูกค้าสวยงามแต่ของตัวเองนะคะ กินที่เหลือค่ะ เขาเรียกว่าพอเพียงเนาะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วจ้า อร่อยแซ่บๆเลยจ้า อุ๊ยกระเด็น อื้อหือ น้ำยำใช้ของตำมั่วนะคะ ใช้ของดีเลยนะ ขวดละ สามสิบห้า บาท บางที่ก็ สามสิบเก้า บาท ก็คือเวลาทำเป็น เป็นหม้อใส่เป็นขวดแบบ อื้อหือ มันฟินมากเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ อือหือ อืม แซ่บ อร่อยมากค่ะ อืม ปลาทูชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ อืม อือหือ ทานกับกระถินก็เข้ากันนะคะ อือหือ อร่อยมากค่ะทุกคน แตงกวาค่ะ ระดับความเผ็ดนะคะ สิบให้หกเลย ใส่พริกเยอะกลัวลูกค้าจะเผ็ดนะคะ เราก็ ใส่พอดีพอดี รสชาติกลางๆนะคะ เผ็ดกลาง อือหือ หอมแดงค่ะ นี่หวาน อยากจะบอกว่า ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่พอรู้ว่าแม่เป้เปิดรับออเดอร์ก็สั่งกันเข้ามา ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำนะคะ ที่ปูเป้หายไป น่าจะเกือบสี่ปีได้เพราะว่า ท้องนะคะ แล้วก็คลอดลูก แล้วก็เลี้ยงลูก ตอนนี้ก็กลับมารับออเดอร์แล้วนะคะ อือหือ อยากกินกับเป๊ปซี่อ่ะ สรรหาอีกละ <laughs> เดี๋ยวเราขอไป หาเป๊ปซี่แถวนี้ก่อน ไปหาเป๊ปซี่ก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย